เปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการกับหนังสือนิยายธรรม หงส์สลัดลาย ณ ห้องการ์เด้นแกลเลอรี่ ที่เขียนขึ้นโดยคุณสายฝนคงสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จำกัดมหาชน
ก็เป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตนะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้นะคะ แล้วก็วางแผงแล้วทั่วประเทศไทยตามร้านหนังสือทั่วไปแล้วก็ ซี เอ็ด ทุกสาขาทั่วประเทศไทย เป็นเรื่องราวของการเดินทางเพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตนะคะ ธรรมะเป็นตัวพาเรามาพบกับความสุขนี้ ในหนังสือนั้นมีปรัชญาแล้วก็มี wisdom อยู่ในนั้น อยู่ที่ว่าคุณจะจับอะไรแล้วก็หยิบตรงไหนของหนังสือเล่มนั้น มาเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือและอย่าทิ้งการอ่านหนังสือนะคะ ค่ะก็ขอฝากหงส์สลัดลายไว้ในหัวใจของนักอ่านทุกคนนะคะ อ่านหงส์สลัดลายแล้ว ถ้าหากว่าคุณค้นพบความสุขที่แท้จริงของคุณแล้ว ก็แบ่งปันกันได้นะคะ ผ่านเพจปิยอทะนะคะ